ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปติดตามเอ่อเรื่องลักษณะอากาศเรื่องพายุฤดูร้อนกับท่านรองอธิบดีด้วยนะคะท่านธนสิทธิ์เอี่ยมอนันต์ชัยโฆษกของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะท่านเข้าสายตอนนี้อยู่กับเราแล้วค่ะท่านรองคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาของเรานะคะได้ออกประกาศเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะส่งผลกระทบกับบ้านเราวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ค่ะสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนคะท่านคะ
ขึ้นชื่อว่าการปะทะของมวลอากาศร้อนกับเย็นมันมีความรุนแรงอยู่แล้วแต่บังเอิญว่าไอ้มวลอากาศเย็นลูกนี้มันลงทะเลจีนใต้แล้วก็ย้อนเข้ามานะครับมันก็อาจจะความชื้นจากทะเลจีนใต้มาผสมด้วยเพราะฉะนั้นพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีความรุนแรงอยู่นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของลมกระโชกแรงแล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าหรือลูกเห็บตกด้วยเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดเพราะอากาศที่สะสมอยู่เนี่ยมันมีอากาศร้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่อุณหภูมิก็ยังไม่สูงมากนักนะครับแต่ลมกระโชกแรงกับฟ้าผ่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะ
ค่ะทุกพื้นที่เลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
มันก็อีสานก่อน
อีสานก่อน
แล้วอาจจะมาลามที่ภาคตะวันออกภาคกลางเทพมหานครปริมณฑลเนี่ยแล้วค่อยไปภาคเหนืออาจจะอยู่แค่ภาคเหนือตอนล่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็จะได้รับผลกระทบแต่มันเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะมันไม่ใช่ว่าเป็นในตลอด
อ๋อไม่ปูพรมทั้งทุกทุกทั่วจังหวัดนะคะ
ทุก ที่ ไม่ไม่ละครับเป็นเพราะว่าบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ
ค่ะเป็นบางพื้นที่เท่านั้นของแต่ละภาคนะนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกใช่ไหมคะรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ตอนบนด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ต้องครับ
ค่ะท่านผู้ฟังก็ต้องเฝ้าระวังนะคะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษมากๆค่ะสำหรับประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับก่อนค่ะท่านรองคะ
มีมีประมาณสองสามเรื่องอันแรกลมกระโชกแรงลมกระโชกแรงจะพัดให้ไอ้สิ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสพังทลายได้เช่นป้ายโฆษณาไม่แข็งแรงหรือกิ่งไม้ใหญ่หักโค่นหรือบ้านเรือนที่ไม่แข็งแรงอาจจะพังทลายได้ไอ้พวกนี้รีบซ่อมแล้วอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็อย่าอยู่ใต้ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงหรืออะไรที่มันปลิวเปลวออกมาเนี่ยที่ต้องระมัดระวังนะถ้าทุบถูกโดนเราบาดเราเข้าหรือตัวตีเราเข้าด้วยความแรงมันจะทำให้เราเสียชีวิตได้เกษตรกรนะที่ออกเครื่องสวนไร่นานะครับโดยเฉพาะโลหะติดตัวเนี่ยควรจะเก็บไว้ก่อนจอบเสียมหรืออะไรก็อย่าเพิ่งไปถ้าเกิดฝนฟ้าคะนองเนี่ยให้อยู่ในร่มนะอยู่ในร่มนี้คืออยู่อาคารบ้านเรือนที่แข็งแรงนะนั่งนาอะไรพวกนี้ไม่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เพราะโอกาสที่ถูกฟ้าผ่าได้วัวควายสัตว์เลี้ยงนะที่เป็นที่มีกระดึงคอที่เป็นโลหะเนี่ยเปลี่ยนเป็น
ค่ะ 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 ค่ะ
พี วี ซี จะดีที่สุดแล้วก็อย่าไปเอาโลหะใส่เขาแล้วอย่าไปปลูกสัตว์อยู่ใต้ต้นไม้สูงโอกาสเกิดเกิดฟ้าผ่าได้ได้มากนะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญนะ ช่วงเกิดฝนฟ้าคะนองเนี่ยเอ่ออย่าเพิ่งผ่านไปการใช้โทรศัพท์มือถือควรจะปิดก่อนนะไม่ว่าทั้งรับทั้งส่งยังไม่ควรใช้ให้ฝนฟ้าคะนองจบไปก่อนแล้วมาใช้มันจะปลอดภัยที่สุดครับหลายๆเคสหลายๆกรณีเนี่ยที่คนเสียชีวิตเนี่ยอาจจะเกิดจากสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือมักจะมีรายงานอย่างนั้นมาเช่นนั้นมาเสมอ เพราะนั้นในห้องทดลองเนี่ยการใช้โทรศัพท์มือถือถือว่าปลอดภัย แต่อย่างที่ได้กล่าวไปหลายๆกรณีคือ มีการใช้โทรศัพท์มือถือร่วมด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ว่าที่สุดคือปิดก่อนดีที่สุดให้ฝนฟ้าคะนองผ่านไปก่อนแล้วค่อยเปิดครับ
ค่ะการย้ำเตือนจากท่านรองนะคะในเรื่องของการเฝ้าระวังในเรื่องของพายุนะคะก็ความปลอดภัยจะทำอย่างไรก็มีข้อปฏิบัติแล้วนะคะแต่อันนี้จะส่งผลกระทบตั้งแต่วัน สิบเก้า วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ เลยใช่ไหมคะท่านรองคะ
ไล่ไล่มาใช่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะมีโอกาสไปถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยไหมคะท่าน
มีมีหมดภาคกลางไงภาคกลางภาคเหนือตอนล่างมีโอกาสที่จะโดดได้ครับ
ค่ะ ค่ะมาคราวนี้แรงกว่าทุกครั้งหรือเปล่าคะ
ไม่หรอกครั้งนี้มันอ้อมไปลงทะเลถ้าแรงๆก็คือจากแผ่นดินลงสู่แผ่นดินกระแทกตรงๆแรง
ค่ะ ค่ะก็ย้ำเตือนพี่น้องสุดท้ายค่ะท่านรองคะ
อยากให้พี่น้องประชาชนทราบว่าพายุฤดูร้อนไม่ว่าจะเกิดกรณีไหนก็ช่างความแรงของมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ทั้งลมกระโชกแรง ทั้งฟ้าผ่าทั้งลูกเห็บตกอันนี้คือต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุทยานอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านรองมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ